ครับ สวัสดีครับ เอาว่าวมาปล่อยครับ วันนี้ ลมแรงครับวันนี้ครับ โอ้ลมแรง จะไหวหรือเปล่าครับ ลมแรงครับวันนี้แรงมากครับ ว่าวตัวเก่าครับที่เคยหัวหักมาแล้ว โอ้โหลมแรงจัดลมแรงจัด ลมกระชากครับ ไหวหรือเปล่าครับ ไปหรือเปล่า ปล่อยเชือก สั้นๆครับ ปล่อยเชือกไม่ยาวครับ โอ้ลองดูครับว่าลมมันแรงมากครับ เราขึ้นดูครับ โอ้ลมกระชาก เอาละครับว่าวแล้วครับ เก้าสิบห้าเซนครับ จากว่าวทรงเวียดนามเล็กครับ ทำทรงเวียดนามแล้ว <laughs> เจอลมแรง อ่าไม่ค่อยขึ้นครับ เลยมาปรับเป็นจุฬาวันนี้มาเจอลมแรงอีกครับ ก็ขึ้นใช้ได้อยู่ครับ ถ้าลมไม่แรงก็ขึ้นดีอยู่ครับ ถ้าลมแรงก็ไม่ไหวครับ เอา โอ้ โอ้ ลมกระชากครับ ขึ้นดีครับ สวยงามครับตัวนี้ครับ อย่างเดียววันนี้ลมแรงมากไปหน่อยครับ ลมไม่นิ่งครับ เออขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีครับ ขึ้นดีครับ ย้อนแสงมาหน่อยครับ เข้าหาตะวัน เข้าหาดวงอาทิตย์ตลอดครับ โอ้โหลมแรงมาก โอ้โห ไหวหรือเปล่า โอ้โหลมแรงลมแรงโอ้ย แรงมากเลยครับ โอ้โหชันด้วยครับลมแรงด้วย เชือกครับเอาโอ้โห เอา โอ้โห โอ้โหเกือบ โอ้โห ไปทั่วครับลม ไปทั่วครับลม โอ้ขึ้นชันครับ ลมแรงลมกระชากครับลมไปทั่วครับวันนี้ ลมจะแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เออ อยู่ที่ว่าวจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ครับ อืมขึ้นชันครับ ขึ้นดีครับตัวนี้ครับ ถ่วงหัวพอดีขึ้นดีมากครับ เออ ลายก็จัดจ้านครับ โอ้เข้าตะวันแล้วครับ เอียงครับเอียงครับเอียงมากเกินไปครับ โอ้โห นี่ลมพอดีขึ้นดีครับ <laughs> ปล่อยเชือกไม่ยาวครับวันนี้ครับ โอ้ย กลัวว่าว่าวจะ คงไม่รอดครับเพราะว่าลมแรงมากลมกระชากครับ เออ โอ้โหไปทั่วครับว่าว มองไม่เห็นครับโอ้ย เข้าดวงอาทิตย์เลย เออ เข้าดวงอาทิตย์เลยครับมองไม่เห็น โอ้ โหโทษทีครับ โทษทีเกี่ยวเชือกเกี่ยวขาครับเดินไม่ได้ โอ้เข้าดวงอาทิตย์เลยครับ โอ้ โอ้โหดูแล้วครับเท้าครับ โอ้ขึ้นชันครับ โอ้โหเชือกเกี่ยวครับ ว่าจะลากไปผูกนู่นครับ ตรงโน้นครับ แต่ว่าคงไม่ไหวครับ เพราะว่าลมมันแรงมากครับ เลยต้อง สั้นๆไว้ก่อนครับ โอ้เชือก <laughs> เชือกเกี่ยวครับ เข้าดวงตะวันครับมองไม่เห็นครับ เต็มตาเลยครับ อ่าหมดลมครับ มาเป็นพักๆครับ ปรับเอียงเยอะเกินไปครับ ว่าวเลยเอียงไปทางซ้ายมือของว่าวครับทาง ซ้ายของว่าวครับ โอ้โห ลมกระชากมาแต่ละที โอ้โห โอ้ขึ้นชันมากครับ โอ้โหไม่เหลือครับ แหม ก็จะว่าวลงครับเมื่อกี้ เกือบหัวหักครับโอ้ยดีเสริมหัวมาแบบดีหน่อยครับ งั้นก็หักไปครับเจอลมแรง หมุน โอ้โห ดูสภาพว่าวครับ สภาพว่าวครับ ลมแรงมากครับ ลมจะแรงขึ้นเรื่อยๆครับ อ่าตอนช่วงบ่ายลมจะแรงขึ้นเรื่อยๆครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เอาว่าวมาปล่อยครับ อ่าเอาว่าวมาเล่นลมครับลมแรงมากเลยครับวันนี้ อ่ากลัวว่าจะพังซะก่อนหัวจะหักอีกก่อนครับ หัวจะหักเป็นครั้งที่สองอีกครับ เออลมแรงมาแล้วครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับช่องอุดมศิริ ยู เค พาเล่นว่าวในต่างแดนประเทศอังกฤษครับ สวัสดีครับ